วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนเดินทางเข้าสู่ดินแดนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหลวงคริสต์มาสของฝรั่งเศสค่ะ นั่นก็คือ Strasbourg ค่ะ Strasbourg เป็นเมืองที่ติดกับประเทศเยอรมัน มีแม่น้ำสายสำคัญอย่างแม่น้ำเอลไหลผ่าน และเมืองนี้นะคะก็จะแบ่งเป็นโซนเมืองใหม่แล้วก็โซนเมืองเก่า ซึ่งโซนเมืองเก่านี้นะคะก็จะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์กรยูเนสโกค่ะ เนื่องจากยังคงอนุรักษ์บ้านเรือนแบบยุคกลางในย่านลาปาติสฟองอยู่นั่นเองค่ะ นอกจากย่านลาปาติสฟองแล้ว ก็ยังมีอีกหลายสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่น เขื่อนบาราชบูบอง และที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ ก็คือมหาวิหารนอเทรดามแห่ง Strasbourg ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีย่านตลาดค้าหมูเก่า ที่ตอนนี้นะคะก็ได้ปรับเป็นโซน ร้านอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้นะคะก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ต่างๆที่น่าสนใจในเมืองค่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นโซนเมืองเก่านะคะ มันก็ไม่มีความธรรมดานะคะ เนื่องจากว่าสะพานข้ามแม่น้ำในย่านลาบาติสฟองก็ยังออกแบบให้สามารถเปิดปิดได้เพื่อให้เรือสัญจรได้ตามอัธยาศัย ซึ่งก็น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราเที่ยวย่านโซนเก่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเที่ยวย่านโซนใหม่กันบ้างค่ะ หลักๆของย่านโซนใหม่เลยก็คือจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่ก็ได้แก่ห้างลาฟาเยตแล้วก็ห้างอื่นๆ รวมถึงมหาวิหารเซนต์โทมัส และพระราชวังต่างๆภายในโซนเมืองใหม่ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจัตุรัสกลางเมืองขนาดใหญ่ค่ะ ก็ได้แก่จัตุรัสเกลแบร์ค่ะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะคะก็จะมาเที่ยว Strasbourg ในช่วงเทศกาลคริสต์มาส เพราะว่าที่นี่นะคะจะมีการจัดงานเฉลิมฉลอง และพบกับตลาดคริสต์มาสขนาดใหญ่บริเวณจัตุรัสของเมือง ที่นี่นะคะเป็นตลาดคริสต์มาสที่เก่าแก่มาก ซึ่งสืบทอดกันมาตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะว่าทำไมที่นี่ถึงถูกขนานนามให้เป็นเมืองหลวงคริสต์มาสของฝรั่งเศสค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะคะ และคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ